สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel เนาะวันนี้นะคะหนูจะมาสอนวิธีการกู้แล้วบิดแบบว่าไม่ให้มีผลกระทบนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรที่หนูคิดขึ้นมาเองนะคะสูตรที่หนูคิดขึ้นมาเองว่ามันต้องทำอย่างนี้แต่หนูไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะ แต่ตรงเนี้ยมีคนเคยทำแล้วก็ผ่านนะคะมีคนเคยทำแล้วแบบหนูเนี่ยแล้วเขาก็ผ่าน แล้วทีเนี้ยมันก็มีบางคนที่ผ่านแล้วก็ไม่ผ่านนะคะเดี๋ยวอันดับแรกเลยนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปโหลดแอปสินเชื่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะอย่าเพิ่งไปโหลดอย่าเพิ่งไปโหลดเลยแอปพวกนี้อย่าเพิ่งไปโหลดเข้ามาเด็ดขาดนะคะ ให้เรามาทำการแบบนี้ก่อนนะคะเข้าไปที่สมุดรายชื่อโทรศัพท์นะคะ ให้เข้าไปที่สมุดรายชื่อโทรศัพท์เราแบบนี้นะคะ ให้เราปลอมหมายเลขโทรศัพท์นะคะ หรือว่าสมมุติว่าคุณมีรายชื่ออยู่แล้ว สมมุติว่าอันนี้กัสเนาะยกตัวอย่างกัสอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็เข้ามาแก้ไขก็ได้ คุณมีชื่ออยู่แล้วนะคะคุณก็เข้ามาแก้ไข คุณก็เปลี่ยนหมายเลขค่ะ หมายเลขท้าย1ตัวก็ได้ค่ะ เปลี่ยนเป็น8อย่างนี้ก็ได้ แล้วคุณก็กดบันทึกนะคะ คุณก็กดบันทึกแค่นี้เองค่ะ กดบันทึกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เมมไว้สักประมาณสัก 40-50 เบอร์นะคะ หรือเมมเป็น100เบอร์แล้วแต่คุณนะคะ การอนุมัติเนี่ยก็คือขึ้นอยู่ที่รายชื่อเราเยอะเราน้อยอย่างนี้ด้วยนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือว่าทำการปลอมเบอร์ให้หมดเลยนะคะปลอมเบอร์ทั้งหมดเลยนะคะพอปลอมเบอร์ทั้งหมดแล้วนะคะพอเราปลอมเบอร์ทั้งหมดแล้วนะคะ ให้เรามาที่แกลเลอรี่นะคะ คือรูปภาพของเรานะคะ เข้ามารูปภาพของเราตรงนี้นะคะ อันไหนที่มันสำคัญให้เรากดลบทิ้งออกไปได้เลยนะคะ อันไหนที่มันสำคัญหนูแนะนำให้คุณกดลบทิ้งไปได้เลยนะคะ ลบทิ้งไปได้เลยหรือไม่ก็ย้ายไปที่พวกเมลหรือย้ายไปที่ส่งไปที่เครื่องที่สำรองไว้อะค่ะ เครื่องที่คุณไม่ได้เอามาโหลดพวกแอปเนี่ยนะ อย่าเพิ่งไปโหลดนะ ย้ำนะคะ อย่าเพิ่งไปโหลดก่อนนะ ให้คุณมาทำการที่หนูบอกก่อน อันดับแรกคือไปปลอมรายชื่อ อันดับที่2ให้มาลบรูปภาพที่สำคัญออกนะคะ แล้วก็ พอเราลบรายชื่อ แล้วก็รูปภาพที่สำคัญออกเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วทีนี้คุณต้องเข้ามาตรงนี้นะคะ เข้ามาที่ Play Store นะคะเข้ามาที่ Play Store ปุ๊บนะคะ แล้วคุณก็กดดาวเลือกเลยว่าคุณจะกู้แอปไหนแต่ว่าหนูแนะนำนะว่าการที่ว่าเราปลอมรายชื่อวันนั้นปุ๊บ แล้วก็ลบข้อมูลวันนั้นปุ๊บ คุณอย่าเพิ่งไปโหลดนะคะ ปล่อยไว้สัก 4-5 วันก่อน ปล่อยไว้สัก 4-5 วันก่อน เพราะว่าให้ระบบ AI มันจำก่อนนะคะให้มันจำก่อน แล้วค่อยมาโหลด แล้วค่อยมาโหลดอันนี้นะคะ แล้วค่อยมาโหลดพวกแอปสินเชื่อที่คุณจะกู้ คุณจะชื่อสมมุติว่าคุณจะกู้แฮปปี้ตังอย่างเงี้ยคุณทำตามที่หนูบอกก่อน คือปลอมรายชื่อเสร็จปุ๊บ ลบข้อมูลที่สำคัญออกปุ๊บนะคะ ในแกลเลอรี่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีรูปภาพเลยนะก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายไว้บ้างอะไรอย่างงี้นะคะพอถ่ายไว้บ้าง ถ่าย อะไรที่เป็นรูปเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะให้มันมีไว้บ้างนะคะ แล้วทีนี้ถึงประมาณ 4-5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งเราค่อยมากดดาวน์โหลด สมมุติว่าคุณดาวน์โหลด Happy ตัง สมมติว่าสินเชื่อ Happy ตังแล้วกันเนาะหนูจะยกตัวอย่างให้ดูพอเราดาวน์โหลดปุ๊บนะคะพอเราให้ข้อมูลอะไรเขาไปเสร็จปุ๊บเราได้เงินเราได้เงินเราได้เงินเราได้อะไรเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราถึงมาการถอนการติดตั้งนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ผ่านหนูก็ไม่รู้นะว่าเพราะอะไรถึงไม่ผ่านนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันก็ตรวจสอบเนาะเป็น AI คำนวณตรวจสอบนะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วหนูเห็นน่ะมันจะเล่นคนที่โอ้ยทำงานดีพวกธนาคารพวก พ่อค้าแม่ค้าพวกราชการอะไรอย่างเงี้ยจะเล่น คนแบบนี้เลยนะคะที่เขาอันนี้กันน่ะเขาจะมีให้กรอกนะคะว่าคุณทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละนะคะและอนุมัติเนี่ยก็คืออนุมัติ สมมุติว่ากู้ไป 3,500 ก็จะอนุมัติอยู่ที่ประมาณ 1,800 หรือ 2,500 นะหนูไม่แน่ใจนะคะ ต่อมานะคะ อย่างที่หนูบอกนะดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บอย่าพึ่งไปดาวน์โหลดแอปไอ้ที่ใน Play Store ปล่อยไว้สัก 4-5 วันสักอาทิตย์หนึ่งก่อนถึงเข้ามาดาวน์โหลดนะคะพอเข้ามาดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราได้ตังค์เสร็จแล้วใช่ไหมพอเราได้ตังค์เสร็จแล้วนะคะวิธีการป้องกันต่อไปนี้ก็คือเรากดแช่ที่รูปตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่าข้อมูลที่เราให้ไปเป็นข้อมูลเท็จหมดใช่ไหมทีเนี้ยเราได้เงินมันมาแล้วเราได้เงินมาแล้วเราก็คือเราจะลบข้อมูลแล้วเราจะไปปิดการเข้าถึงไม่ให้เห็นข้อมูลเราแล้ว นะคะกดเข้าไปที่ข้อมูลนะ กดแช่ก่อนนะกดแช่ที่แอปปี้ตังปุ๊บแล้วก็กดข้อมูลหนูสาว่าหนูเคยสอนนะคลิปที่แล้วอ่ะหนูเคยสอนอยู่นะว่าวิธีการลบข้อมูลยังไงอันนี้ก็ทำแบบเดิมเลยนะคะอันนี้คือวิธีการเตรียมการบิดเนาะ ได้เงินได้อะไรเสร็จสับปุ๊บเป็นข้อมูลปลอมเสร็จปุ๊บให้เรามาตั้งการอนุญาตแอป เข้ามาแล้วก็ปิดเลยค่ะพี่ แตะเข้าไปแล้วก็ไม่อนุญาตนะคะแล้วก็กดออกแตะเข้าไปแตะไม่อนุญาตแล้วก็กดลูกศรกลับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะพี่เห็นไหมเห็นไหมการอนุญาตทั้งบนทั้งหมดมีปฏิทินประวัติการโทร SMS กล้องถ่ายรูปอะไรในตำแหน่งเนี่ยที่หนูไม่อนุญาตแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ด้านล่างจะอยู่ด้านบนเห็นไหม หนูก็จะแตะออกให้หมดเลยประวัติการโทรเข้าโทรออกหนูก็จะไม่อนุญาตทั้งหมดเลยนะคะพอเราไม่อนุญาตทั้งหมดนี้แล้วเสร็จแล้วนะคะคือว่าไม่ได้ให้สิทธิ์ใดเลยถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วนะคะให้ทุกคนกดออกมาได้เลยกดออกเสร็จปุ๊บให้ทุกคนกดแช่แล้วกดลบทิ้งเลยค่ะถอนการติดตั้งได้เลยนะคะตกเข้าไปที่ตั้งค่าก็ได้เลย เข้าไปที่ตั้งค่า หรือไม่ก็กดแช่ไว้ก็ได้ค่ะข้อมูลแอปอย่างเงี้ยค่ะ บังคับปิด ลบอย่างเงี้ยค่ะ ลบเนี่ยลบอย่างนี้ได้เลยนะคะกดแช่หรือจะเข้าไปที่ตั้งค่าอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยลบ นี่กดแช่ไว้ปุ๊บข้อมูลแล้วก็ลบอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะขึ้นถอนการติดตั้งแอปนี้ไหมเราก็ตกลงได้เลยหรือมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะเข้าไปที่การตั้งค่าแต่ว่าหนูว่าทำแบบหนูเมื่อกี้ง่ายกว่านะเข้าไปที่การตั้งค่าปุ๊บแล้วก็เขียนการจัดการแอปใช่ไหมคะรายการแอปอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะแล้วก็เลื่อนหาดูมันมี2วิธีเนาะแล้วก็กดเข้าไปตรงที่ Happy ตังตรงนี้ที่เราเจอปุ๊บนะคะแล้วก็ลบนี่ค่ะ แล้วก็ถอนการติดตั้งแล้วก็ตกลงได้เลยนะคะเขาก็จะถอนออกไปหมดแล้ว นะคะ ไม่มี มันก็จะไม่มีแล้วในหน้าระบบของเมื่อกี้ใช่ไหมคะพอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วค่ะ ทีเนี้ยใครโทรเข้าโทรออกหาเราอะไรข้อมูลพวกแอปพวกเนี้ยหรือเราจะถ่ายรูปถ่ายเอกสารอะไรสำคัญลงไปแอปก็จะไม่สามารถเอาของเราไปได้แล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้เปิดเอาตอนเริ่มต้นครั้งแรกอะเราให้ข้อมูลเท็จไปทั้งหมด และเรามาปิดการอนุญาตเข้าถึงเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงเครื่องเราได้อีก เราก็สามารถ เอาอะไรของเราลงไปได้เลยนะคะ แล้วต่อมานะคะ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าการที่เขาจะอนุญาตเงินให้คุณเนี่ย บางคนเนี่ยเล่นเฟซบ้างไม่เล่นเฟซบ้างนะคะ หนูจะพูดในกรณีคนที่เล่นเฟซนะคะ เขาก็จะเข้าไปเช็คชื่อตามชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณเป็นภาษาไทยก่อน สมมติคุณชื่อนายประยงแก่นหอมสมมติเนาะ ตั้งชื่อนามสมมติขึ้นมานายประยงแก่นหอม เขาก็จะไป search ดูอ้าวภาษาไทยไม่เจอ เขาก็จะ search ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนายประยงแก่นหอมอ้าวไปเจอปุ๊บนั่นแหละค่ะอนุมัติง่ายเขาจะอนุมัติง่ายทำยังไงคะวิธีการป้องกัน นะคะ ให้ทุกคนไปทำการปิดเฟซนะคะในช่องหนูมีนะวิธีการปิดเฟซเข้าไปเลื่อนดูได้เลยนะที่วิดีโอที่หนูสอนนะคะ ปิดเฟซชั่วคราว ให้ทุกคนทำการปิดเฟซชั่วคราวทั้งหมดนะคะ แล้วก็30 วันนะคะปิดไว้30 วัน หรือจะปิดถาวรแล้วแต่คุณนะคะ เลือกเอาเพราะว่าแอปพวกนี้จะตามอยู่ที่ประมาณ30 วันนะคะ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่าของ LINE นะคะ ใน LINE นะคะ ใน LINE เนี้ย ให้ทุกคนเข้าไปที่ LINE ใช่ไหมพอเข้าไปที่ LINE เสร็จ นะคะ พอเข้าไปที่ LINE เสร็จ ให้ทุกคน ลบโพสต์นะคะ ในแบบว่าสมมติว่าคุณ โพสต์อะไรเกี่ยวกับไทม์ไลน์ใน LINE ของคุณน่ะหนูจะยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันเนาะว่าจะไม่ทำแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างโพสต์ใน LINE นี่นะคะ โพสต์ใน LINE เนี่ยที่เราโพสต์เนี่ยที่เราโพสต์ LINE โพสต์อะไรอย่างเงี้ยให้ทำการลบทิ้งได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เนี่ยลบโพสต์ได้เลย ลบทิ้งหรือไม่ก็แก้ไขความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ย ให้ตั้งค่าส่วนตัวอย่างนี้ไว้เลย ถ้าเราไม่อยากลบถ้าเราเสียดายนะให้ตั้งค่าส่วนตัวอย่างนี้ไว้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมองเราไม่เห็นนะคะ แล้วก็สำคัญเลยนะคะ ตรงนี้ให้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวขึ้นให้หมดเลยนะคะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว add ด้วยเบอร์โทรหรือว่าถ้าใคร มีหน้าที่การงานที่ต้องมันต้อง add ด้วยเบอร์โทรมันต้องนี่มันต้องเปิด คุณก็เปิดไว้ได้เลยค่ะ แต่คุณลบรูปภาพตรงนี้ออก ลบไอ้ตรงโพสต์นี้ออกเพราะว่าเขาจะมาคอมเมนต์ตรงใต้โพสต์เนี่ยเขาจะมาคอมเมนต์ประจานตรงนี้อะค่ะ นี่แหละคือสำคัญที่เขาจะเข้ามาประจานได้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือลบตั้งค่าความเป็นส่วนตัวก่อนเขาไม่มีสิทธิ์การเข้าถึงใน LINE นะก็คือ LINE มันเป็นส่วนตัวใช่ไหมเขาไม่มีทางที่จะไปแฮ็กข้อมูลใน LINE คุณได้แน่นอนค่ะ ไม่มีทางที่ไปได้ข้อมูลอะไรคุณได้เลยทีเนี้ย ข้อมูลจริงอะไรของคุณที่ได้ไปก็จะได้แต่บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยบัตรประชาชนหลายคนถามว่าถ้าเขาได้ข้อมูลบัตรประชาชนเราไปล่ะพี่ แล้วเขาจะเอาข้อมูลบัตรประชาชนเราไปทำอะไรไหมนะคะ หนูจะบอกให้ว่ามันก็จะไม่ขายต่อให้พวกเว็บพนันอะไรอย่างนั้นแหละค่ะ คือว่าตรงนี้คือไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกค่ะพี่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรส่วนมากก็จะมีลิงก์พวกพนันหรือเว็บพนันอะไรเงี้ยส่งไปให้เรา นะคะ พวกเบอร์โทรอย่างเงี้ยมันจะส่ง SMS ไปนี่นะ ได้รับโปรนู้นคลิกตรงนู้นคลิกตรงนี้นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ พวกเว็บพนันก็จะส่งไปตามนั้นนั่นแหละ ข้อมูลของเรามันก็เอาไปขายตรงนั้นแหละค่ะ ขายให้พวกเว็บพนันนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เอาชื่อเอาอะไรเราไปกรอกไปสมัครนะ หมายถึงว่าเขาจะเอาเบอร์โทรของเราเนี่ย ไปให้พวกไปขายต่อให้พวกเว็บพนันพวกอะไรให้ส่งมาหาเราอะไรเงี้ย แล้วก็ไปขายต่อให้พวกมิจฉาชีพอะไรเงี้ย คุณมีพัสดุตกค้างหรือว่าอะไรไง เออ นั่นแหละค่ะ ไปทำนองนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปปิดหมายเลขบัญชีนะคะ อันนี้หนูบอกไว้เลยว่าไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นเลย เพราะว่าเราก็ใช้งานของเราได้ปกติ เพราะแอปพวกนี้นะคะ เขาไม่ใช่เป็น เขาไม่ใช่แฮ็กเงินในบัญชี ดูดเงินในบัญชีไม่มีนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนเรามันแทบไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีลายลักษณ์อักษรของเรา มันแค่เอาไปประจานเราเฉยๆ เห็นไหมคะ มันแค่เอาไปประจานเราเนาะ นะคะสำหรับใครที่ข้องใจตรงไหนอีกก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นะคะ คลิปนี้ได้เลยนะคะพี่ เนาะสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย ว่าใคร <coughs> สงสัยตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะ ที่บอกว่าอยากจบอยากจ่ายอะไรกับเขาน่ะนะคะพี่ลองไปย้อนดูคลิปดูอะไรของหนูเก่าๆนะ ที่หนูเคยสอนลงไปแล้วนะพี่ เออ แต่ว่าหนูก็ตอบคอมเมนต์พี่ให้พี่เขาอยู่นะ หนูก็ตอบหนูเห็นหนูก็ตอบให้อยู่นะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบใจถ้ามีประโยชน์ให้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะพี่ แต่ถ้าใครอยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ ที่บอกว่าหนูบอกว่าหนูไม่ได้รับปรึกษาฟรีหนูจะบอกแทบทุกคลิปเลยนะคะ ถ้าปรึกษา add ไลน์มาส่วนตัวก็คือหนูไม่ได้รับปรึกษาฟรีนะคะ 0926463351 นี่คือ add ด้วย ID ไลน์ของหนูนะ คือสามารถ add เข้ามาแล้วก็มาตกลงราคาอะไรกัน แล้วเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าใครดูคลิปแล้วโอ๊ยผมไม่จำเป็นต้อง add ไลน์ส่วนตัวหรอกพี่หนูทำตามพี่ก็จบแล้วได้ประโยชน์ดี ก็ไม่ต้องมานะคะไม่ได้บีบบังคับ ไม่ต้อง add ไลน์ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยทำด้วยตัวเองไม่ต้องเสียตังค์ด้วย เออนี่แหละค่ะ แล้วแต่ดุลพินิจพิจารณาเอาก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครรับมือไม่ไหวนี่พี่โอ้มันอย่างนี้จริง ๆ พี่ผมเนี่มีพี่แล้วผมอุ่นใจหนูมีพี่แล้วหนูอุ่นใจพี่มีน้องแล้วพี่อุ่นใจนะให้น้องช่วยพี่หน่อยนะ อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะพี่เนาะเพราะว่าตรงนี้มันแล้วแต่ความสมัครใจของคนเรานะ แต่ถ้าจะบิดแบบที่หนูบอกเนี่ย อย่างเงี้ยผลกระทบจากคนรอบข้างจะน้อยมากนะคะ จะน้อยมาก แล้วก็ไปทำเราแทบไม่เดือดร้อนถึงใครเลย เดือดร้อนแค่ตัวเองแค่นั้น เบอร์โทรนะหนูจะบอกให้ <coughs> ขออภัยนะคะ หนูไม่ค่อยสบายด้วยเนาะช่วงนี้อากาศแปรเปลี่ยนแปลงเนาะหน้าฝนด้วยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็คือว่าถ้าใครอะเบอร์โทรอะหนูจะบอกให้ว่าเอาเบอร์โทรที่ตัวเองไม่ได้ใช้นะเอาเบอร์โทรที่ตัวเองที่ไม่ได้ใช้นะคะมากู้นะคะฟังคลิปนี้แล้วก็ขอค่อยไปซื้อซิมซื้ออะไรแล้วก็ค่อยมาทำลองดูเหมือนกับหนูนะคะเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 70% อยู่หรอกนะคะ 70% อยู่โอกาสค่อนข้างได้ที่จะค่อนข้างสูงนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยกู้นะสำหรับคนที่เคยกู้มาแล้วแล้วจะคิดจะไปบิดเนี่ยมันยากค่ะยากเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีอยู่แค่ 20-30% เองน้อยมากๆนะคะ อันนี้หนูบอกไว้ก่อนเนาะถามว่ามันดีไหมมันไม่ดีหรอกค่ะพี่ที่การที่จะไปบิดไปนี่เขามันก็ไม่ดีหรอกแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวเราไม่ไงเราเดือดร้อนหรือว่ายังไงไม่อยากให้ผลกระทบรอบข้างอะไรเงี้ยหลายคนขอกันเข้ามาเยอะให้หนูสอนวิธีการอย่างนี้หนูก็เลยนำมาบอกมานี่เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้เขาได้ข้อมูลอะไรจากเราได้ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ให้เขาได้ข้อมูลอะไรจากเราไปเลยก็ต้องทำแบบของหนูนะคะเพราะคุณให้ข้อมูลเท็จไปแล้วเขาจะโทรหาใครได้คะนอกจากเบอร์คุณเพียงเบอร์เดียวเบอร์โทรไปคนอื่นคนอื่นก็ไม่รู้จักคุณอยู่แล้วในเมื่อคุณปลอมเบอร์ไปใช่ไหม แล้วรูปภาพที่เขาได้ของคุณไปเขาจะไปประจานช่องทางไหนในเมื่อเฟซคุณก็ปิดไปแล้ว นะคะแล้วเขาจะไปส่งให้ใครดูล่ะแล้วเขาจะทำยังไงได้เขาตามอะไรเราไม่ได้นะคะไม่มีตามถึงที่บ้านไม่มีตามถึงที่ทำงานไม่มีเอกสารใดๆส่งไปที่บ้านไม่มีเอกสารใดๆส่งไปที่ทำงานมีแต่การข่มขู่นะคะเพราะฉะนั้นได้ตังค์แล้วหนูแนะนำว่าถ้าซิมนั้นไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้งานไม่ต้องรับสายหรือว่าปิดทิ้งไปเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าคุณจะจิตตกถ้าคุณรับสายเขาเขาจะข่มขู่ทุกวิถีทางเพราะว่าการที่ว่า คุณไปเอาเงินเขามาเนี่ยเราไปเอาเงินเขามาเนี่ยเราต้องรู้เราต้องกลัวอยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจกลัวเขาจะมาตามเอามันจะมีอะไรได้มาง่ายขนาดนั้นเหรอทุกคนก็ต้องคิดไปต่างๆนานา <coughs> นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยนะพี่นะกดไลค์ให้หนูหน่อยกันเยอะๆหน่อยนะพี่บางคนดูเฉยๆไม่ได้กดไม่ได้จิ้มเลยพี่ ช่วยกดหนูหน่อยนะหนูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์คลิปนี้มันมีสาระให้คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยพี่หนูชอบอ่านเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่า คลิปนี้คิดว่ามองว่ามันไร้สาระหรือว่าอะไรก็กดข้ามไปก็ได้ค่ะไม่ว่ากันเนาะค่ะกราบสวัสดีค่ะ